เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สอบกลางภาคงานก็ต้องทำหนังสือก็ต้องอ่าน คนตัดยังไม่มีเวลามาตัดคลิปเลย คลิปนี้จึงไม่มีซับแต่สัญญาว่าคลิปหน้าจะมีซับแน่นอน ขอบคุณค่ะ
สวัสดี ค่ะ
Yo, what's up, man?
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
PNMS Gamer ช่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน YouTube วันนี้นะคะพวกเรามาอยู่กันในเกม ROV ซึ่งก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ก็จะมาเล่น
จะเป็นการเล่น ROV ครั้งแรกของพวกเรา
จะบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยมีประสบการณ์ในการเล่นมาแล้วนะคะ ส่วนมีนาเล่นเกมแรกกับเพื่อน <laughs> นี่ก็เหมือนกัน แล้วพายล่ะ
เขาเคยเล่นเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว
พายเล่นเมื่อประมาณหลายปีที่แล้วนะคะ โอเค ไม่พูดมากเราไปเริ่มกันเลย
กดแล้วนะ
กดเลย
ตัวอะไรทำอะไรได้เขายังไม่รู้เลย
เลือกฮีโร่ยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแกเลือกตัวที่เขาเลือกตัวที่มันน่ารักแล้วเขาก็ชอบ
อืมอืมสองอัน
เขาเลือกตัวอะไรดีอ่ะ
มันน่ารักเขาชอบ
เอาตัวนี
เขากดยืนยัน้แล้ว
นี่คือตัวอะไรอ่ะ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ตัวเลยอ่ะ
อ๋อ นี่ไงเขาอยู่ตรงนี้
นี่ไงแกคือน้องนาตาลี
เขาจะเล่นตัวนี้แหละเขายืนยันแล้ว
นี่กดยืนยันด้วย
นี่กดเร็ว มุมขวาล่างเยี่ยม
เขาเลือกตัวอะไรไปเนี่ย
รอเลี้ยว
เราเลือกทำอะไรได้เขาไม่เข้าใจเลยจริงๆ
รอเลี้ยวดีปะ
เออเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> เขาเลือกตัวอะไรอ่ะ
ไหน
อุ้ยน่ารัก
นาเทีย
โอ้ยน้องคือน่ารักเกินไป
ข้างรักน้องเนี่ย
ฟาร์มระยะไกล carry ควบคุม
Slayer คืออะไร
เป็นตัวอะไร
ว่องไว
อ่ะ
เขายังไม่รู้
คืออะไรอย่าไม่รู้
เขาคือเมด
ไม่รู้เราจะเล่นตัวที่เราชอบ
เหรอ
คน
เท่านั้น
เราไม่รู้อะไรเลย
ที่เล่น ROV เป็นแล้วก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึง <laughs> เพราะพวกเราเล่นไม่เป็น <laughs>
หัวเรา ผู้โชคร้ายของเราสู้เขานะคะ
เคยได้ยินแต่นาตายา
ไม่รู้อะไรเลย
ใช่ปะคนนี้ใช่ปะ
แกเขารู้สึกสงสารคนคนนั้นที่จะมาเล่นกับเรา
หืม คุณซานิเราขอโทษ
เขาอาจจะเป็น newbie เหมือนเราก็ได้นะ
ไม่เขาไม่ใช่หรอกวัชระ
ซานิสู้เขา
เราเลนอะเลนอะ
คุณวัชรพงศ์
เลนอะ
ฮะ
หืม
เลนเราเลือกเลนยังไงอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันอยากเดินเล่นไหนก็เดิน
ไม่รู้อะ
เอออยากเล่นเดินเล่นไหนก็เดินไปเลย
เฮ้ยแค่สงสารคุณวัชรพงศ์
เขาอยากไปกับพา เฮ้ยแกอันนี้คืออะไรอ่ะ
ดูเขาแบบว่าโตคิวมากๆเขามีองครักษ์ประจำ
เขาต้องไปทางไหนอ่ะ
เขามีปีกด้วย
ตัวด้วย แกดูเขามีน้องน้องเขาแบบว่าโอ้น่ารักที่สุดในจักรวาล
เขาต้องไปทางไหน เขาต้องไปไหน เขาต้องไปกับพาย
เขาไปกับใครอ่ะ
เขาไปกับมีนา
เดี๋ยวเราจะไปอัดกันสามตัวไม่ได้
งั้นเขาไปกับวัชรพงศ์ก็ได้
แกเล่นอีก เล่นไหนอะไรวะ เล่น เขาไปกับพายอยู่
อย่าแย่งเลดฟาร์มขี้
พาย
ไม่
เป็นยังไง
ค่าคลิปจ้ะ
นี่แน่
โอ้ยมันมาแล้
เล่นยังไง
ว
มันมาแล้ว
เนี่ย ปิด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 
ไอ้สองคนเราขอโทษ
น้องเขาแบบว่าโอ๊ย
เล่นยังไง
เขาชอบน้องจังเลยน้องเขา
เนี่ ย
แกยักษ์ตัวนี้มันคือ
แบบว่าน่ารักเกิน
โอ
อะไรกัน
้ ย อ้
เขาไปฟาร์มดี
โอ้
า
ยแกช่วยฉันด้วยแกมาหาฉัน
กว่า
ฟาร์มคืออะไรเขายังไม่เข้าใจ
หน่อย
ฟาร์ม
เลยแก
น้องแหมปิ้ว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 อยู่
ยังไงอะ
อ้ายโดนยิงตุยเย
Yeah yeah
่
yo
เพิ่มเลือด
เขามาฟาร์มอยู
What's up man yo yo
่
โอ้ my god เขาแจก skill ด้วย
อ้าวแล้วทำไมเลือดมันเต็มอีกแล้วล่ะ
เขากลัว
แกช่วยเขาด้วย
สู้เขา
ไม่มีใครมาอยู่เอ้ยมีคุณวัชรพงษ์มาอยู่
แกมันเล่นยังไง
เฮ้ยเขา
กับเขาแล้ว
เขาก็อยู
ฟาร์มฆ่าไปได้หนึ่ง่ตัว อยู่ไหนกันแกอยู่เลนกลางเหรอ
แกเรามา สุ่มหัวกันอยู่โอ้ เขาจะ
ว้า
โอ้ใช่เราอยู่เลน
ตายแล้ว
วชอบ
กลางกันหมดเลยนี่หว่า
ช่วยด้วยมันจะฆ่าเขาแล้วมันจะฆ่าเขาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคน
กลับบ้านดีกว่า
อ้าวเขาอยู่เลนมันเนาะเขาอยู่ไหนของโลกเนี่ยเอาเขา
แก แก
อีนี่หนีไป
ตาย
เฮ้ยใครฆ่าใครอ่ะ
เขาตุยไปแล้วอะ
แกเล่นยังไงอะ
แกเขายังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ไหนอะ
เขาทำอะไรอยู่เนี่ย
กด skill มั่วๆเลยแก
มีนา เขาไปด้วย
ทำงานได้แค่เป็น
เก่าแกตายแล้วเหรอ
เขาตายแล้ว
เขายังไม่ตาย
ไป
โอ้ย
เลย
แคน
ตัวเขามันสวย
เขาไป
เขาไป
จังเลย
เลน
กับคุณวัชรพงศ์
แกเราจะมาสุมหัวกันอยู่ที่เดียวกันไม่ได
อ้าวเราไม่มีใครไปที่เดียวกับเขาเลยเหรอเขาไป้เลน
เราจะมาอัดกันสามคนสี่คนด้วยซ้ำองครักษ์
เลนซ้ายมั้ง
เราทำแบบนี้ไม่ได้
หนึ่ง
โอ้ยมันยิงใส่เขาโอ้
ไปบุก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 
ยมันจะฆ่าเขาแล้ว
ฮะ
มันเป็นคนไม่ดี
เกมนี้มีลาดปะ
สู้มันลูก
เอ้ยใครตาย
มีกะ
อ้าแกมันบ้า
โอ้ my god
อ้าอย่าทำเขา เราเป็น
เราไป
ฉัน
โอ้
คนเรา
ทำลาย
ไปช่วย
เป็นคน
my god I'm
ป้อม
ไม่ ดีนะ
gonna die
อ้าวแหละตาย
แกเขาตายอีกแล้ว
โอ้ยเขาลอยได้อ๋อเขาโดน skill ของน้องเหรอแล้วตรงนี้เพื่ออะไรอ่ะ
แกช่วยเขาด้วย
โอ้ว้าว
โอ้ยรู้สึกสงสารคนที่มาเล่นกับเรา
มหัศจรรย์ใจ
แกเขาเล่นไม่เป็นมีนาไปด้วยกันหน่อย
โอ้ยเกณฑ์น้องคือแบบว่าโอ้ยโซน่ารักมากๆน่ารัก
เลนนี้
ไปไหน
สุด
คือเลนไปอันนี้ไปนี้กัน
ดี ไป
ๆเราทำไมน้องมันหายไปอ่ะ
นะ น้องตายหรือเปล่าอ้า
ไปตรงกลาง่
ไม
ตรงกลางไม่มีคนไปตรงกลางกันดี
สองหนึ่งอ๋อน้องจะมี
ตรงกลางไม่มีคนอะไรเขาตายตรงกลางไม่ใช่เหรอ
ช่วยด้วย
ไม่
ช่วยใครแน่ช่วยใครแน่
อ่านี่มันแกเหรอพาย
ช่วยใครแน่ช่วยใครแน่
ทำไมเขาจะตุยอยู่แล้วอ่ะ
ช่วยใครแน่
แล้วทำไมเราถึงมากระจุกกัน
นั่นใครอ่ะ
เอ้ยเขาเจอคน
แกจะบุกเข้าไอ้นี่แบบนั้นไม่ได้นะแกต้องรอให้มีคลิปก่อนนะ
ช่วยใครแน่แกช่วยฉันด้วย
คลิปอะไร
คลิปคืออะไร อ๋อไอตัวเล็กๆก็เหรอ
คลิปคือตัวเล็กๆ
โอ้ย
เขาจะตุยเลเอเหตาย ยังฆ่าใครไม่
เราฆ่า
แน
ได้เลย
มันเลยได้ไหม
่ เขายังฆ่าใครไม่ได้เลยอ่ะ
ช่วยฉันด้วยช่วย
แกอย่าบุกเข้าไปใน
โอ้
ใครด้วย
ป้อมแบบ
ย
ช่วยใครด้วย
ทำไมถึงบุกเข้าไปในป้อมไม่ได้เรามีคลิปอยู่ตัวหนึ่ง
โดดเดี่ยวนะ เพราะว่าป้อมมันจะยิงแก อันนี้อยู่ไหนอะเขาไปหา
อ้า เขาจะตายแล้วนี่จะตายแล้วอ้า นี่มันจะฆ่าแก
อันนี้อยู่เลนขวาปะ
ไม่นะนี่ตายอ้าเขาก็จะตามเหละเขาก็ตายแล้วเหมือนกัน
มีนาสู้มันมีนา โอ้ย
โอเคเขาสงสารคนที่มาเล่นกับเรา
กลัว
สงสารเขาเธอสอนเขาเล่นก่อนไหม
พายไม่พายอย่าไปเลนนั้นพายพายไม่ ไอ
เขาซื้อของมั่วซั่วไปหมด
ลีรุนแรงมาก
ตัวอะไรฝั่ง
มันมายิง
พาพวกมาบุก
นี้เหรอ
ป้อมเราแล้วแก
ใช่
อ้าป้อมเราแตกแล้ว
อีเราเสียป้อม
จริงเหรอ
ป้องกันไว้
มีนาไปกับเขาหน่อย
ไปอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราควรไปเลนกลางพายเราเจาะป้อมนี้กัน
เขาอยู่
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้กัน
ไหนป้อมไหนป้อมอ๋อแกอยู่นี่เหรอ
นี่ ยิงคลิปก่อนแกอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
โอ้ my god โอ้ my god
ตาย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 
กำลัง
อ่ะแกเข้าเลย
อันติคืออันไหนแก
อันบนสุด
ไม่รู้อันติคืออะไร
เดี๋ยว
แกตีคีปสิมีนา
จะตายแล้วเอ้ยหมายถึงป้อมมาจะแตกแล้วแตกแล้ว
ไม่เอา อ้า
มีนาทำไมไม่ตีคีปทำไมไม่มาช่วยเขา
รับป้อม เราเอง
อ้าแกมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ตามเขามา
ตีคีป
แกป้อมจะแตกอยู่
เขา
อีกแค่15เอง
ใช่
มีนามาตีคีป
คลิปคืออะไรวะ
ช่วยเขา
ไปอันนี้เราไปบุก
ไม่มีลูกคอด้วยอ่ะ
ที่เดิมกัน ไปอันนี้เราไปบุก ไปอันนี้เราไปบุก ไปอันนี้เราไปบุก
อ๋อแกเขาจะตายเหรอเขาตาย
ไม่นะครั้งแรก
ไม่ก็
แกดูคิว
ของเรา
เกิดอะไร
ฝั่งนู้นกับคิว
อันนี้อยู่
ขึ้นกับ
ฝั่งเราดิ
ไหน
เรา
ชีวิต
อ่ะ
สร้างความทรงจำที่ดีไว้
แก
ไปเร็วไปเร็วไปด้วยกัน
เร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปพร้อมกับน้อง
แกต้องสอนเขาเล่นก่อนเขาจะตาย
เอ้ยฝั่งนั้นมันนำเราไปเหรอ
ใช
แต่ก็
่
โอ้มันก็คงต้องทำอยู่หรอกมั้ง
สมควรแล้วแหละ ก็ดูเราเล่นกัน
เล่น
เพื่อนคงด่าเราแบบโอ้ my god
เพื่อนคุณอะไรนะชื่ออะไรนะ
เล่นอะไร พาดเอ๊ะชื่ออะไรนะ
ทำไมเราถึงวิ่งช้าจังเลย
สู้มันลูก
มีนาไปด้วย
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
แกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไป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 ขามันลูกขามันขามันลูกโอ้ my god เขาตายหมดเลยมีอีกตัวหนึ่ง
แกอีกตัวหนึ่ง
อะไรกัน
ก็จะตายแล้ว เก็บของใน
สู้มันลูกสู้มันลูกสู้มันเยี่ยม
โอ้ยเขาปล่อย
เยี่ยม ไปแกเยี่ยมมาก
ทำอะไรกันเนี่ย
เยี่ยมอะไร เขาทำอะไรลงไปเขาฆ่าไปได้
เล่นยังไง
ตัวอีตัวตุ๊กตาแก
สองคนเหรอโอ้ my god
อีตัวตุ๊กตาแก
น้อ
เยี่ยมมากลูก
งเก่งกว่าเขาอีกโอ้ my god
อ้า
น้อ ง
มาเราไปอีกรอบเราต้อง
เขามาอยู่ที่ป้อมมันแล้ว
เขาเหมือนถือไอ้นี่เลยอะไอ้ที่
ป้อมจะแตกไหม
เหมือนเทพีเสรีภาพเลยแก
ช่วยเราอ่ะ เดี๋ยว
เขาทำอะไรอยู่เนี่ย
หันหน้าหาแสงให้หน่อยดิ
มาอีกแล้ว
อ้า เขาจะตายแล้วเขาจะตาย
มังกรเอาไว้ทำ
แกระวังพุ่มไม้
แล้วเขาจะตายแล้วเขาจะตาย
อะไรอะแก
อ๋อเขาดู
ไม่รู้เหมือน
แล้ว
คลิปผิด
กัน แกเอาแอนติใส่ชีพแล้ว
เขาไม่น่าใช้ เขาไม่น่าใช้ skill ที่มันดีที่สุดในการจัดการคีปเลยเขาคิดอะไรอยู่โอ้ยคน
อันไหนคือ skill ที่ดีที่สุด
ตายซะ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 
เอ้ยแก ป้อมฝั่งนู้นแตกแล้วอ้าว
บนสุด
อ๋อบนสุดคือ
ป้อมเราก็แตกเหมือนแหละเขาตาย
เขาตุยอีกแล้วขอร้อง
แกตอนนี้มันมาหาฉันไม่ก็จะอยู่เกาะป้อมไว้
เรากดอันนี้คืออะไรอ่ะ น้องเขายังไม่ตุยหรือเปล่าอ่ะหรือตุยแล้ว
แกป้อมเราแตกอีกแล้ว
เดี๋ยวมันก็กลับไปหาแก
ใครก็ได้โอ๊ยแกเขามาอยู่อะไรตรงนี้
ป้อมเราแตกเราเสียป้อม
โอ๊ยแกป้อมกลางแกป้อมกลาง
แกทำ
จริงเหรอ
มันมาที่ป้อมเราแล้ว
มันมาป้อมกลางแล้วไปเร็ว everyone
ตรง
ป้อมบน
เราต้อง
ไหน
ด้วยตายสิ
บุก
ทำให้มันตาย
แล้วก็แพ้ เราต้องแพ้แน่เลย
เขาตายอีกแล้ว
เฮ้ย
อันน่ะ
เขาโดนไอ้นางฟ้านี่ฆ่าอีกแล้ว
พวกเรานี่แบบ
คิกซี่น้องคิกซี่
เขา
เราต้องส่งข้อความไปหาเพื่อน
รำคาญอีนางฟ้าจัง
แกป้อมล่างนะ
ว่า
ส่งข้อความยังไง
เอ้ยเราเสียป้อมอีกแล้วแก
เจ๊มาเร็ว เจ๊มาเร็วเจ๊มานี่เร็วเจ๊มานี่
ตรงไหนป้อมซ้ายเหรอ
ป้อมคืออะไรวะ
ป้อมก็คืออีที่ตั้งตั้งตั้งหมดตั้ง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 สวยๆอยู่เนี่ย
อะ
คือเราต้องไปตีป้อมเขาเหรอ
คนสวยมา
ใช่
ใช่
แล้ว
สิ
แล้วทำไมเราไม่อยู่เฝ้าป้อมล่ะ
ทุกคน
แล้วก็ไปตีป้อมมันไง
ใช่ เขาอยู่ไหนแกอยู่ไหนกันก่อน
เล่นบนแกกระหลบหลังมา
อยู่ที่ป้อมข้างหน้าเรา ป้อมบ้านเรา
ไหนเขามาแล้วเขาเจอศพ
โอ้ my god เขาฆ่าคนไปเหรอเนี่ยผมไม่อยากจะเชื่อ
โอ้โห
มีไอ้นี่มาไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยวเขาฆ่าคลิปเองน้องจัดการ
แก อย่าไปพุ่มไม้ตรงนั้นแกมันโหดร้ายมาก
แกฝั่งนี้มี
ตรงไหน
พายหนีไป
ใช่รอเขาด้วย
คนกับฉันแกพายหนี
ฝั่งไหน
เขาไป
ไป
แกบอกว่าซ้ายแกพูดมาว่าซ้ายหรือขวาไม่ใช่
ด้วย
ซ้ายแกระวัง
ฝั่งนี้
เขายืนเฝ้าป้อมอยู่
เออยืนไว้ยืนไว้
นี่ไปเร็ว
เขายืนป้อมตรงกลาง
ไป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 ทำลายป้อมเอ้ยข้างหลัง
โอ้ my god โอ้ my god
เขา
มันแรงมาก
โอ้ตัวนี้ดี
จะเฝ้าป้อม
เลยอ่ะ
นะเนี่ยเขาว่าคน
ให้ทุกคนเอง
เออเห น้องจัดการน้องฆ่ามันน้อง
เจ๊ไปเรียนบนกับน้องมาเจ๊ไปมา
น้องตายแล้ว อู้หูตรงกลางเยอะมากแกเรียงกลางเยอะมาก3-4ตัว
เจ๊มาเรียนบนด้วยกัน
4 ตัว
เล่นไหน
เจ๊มานี่
อ้าวมันหายไปหมดแล้ว
ไหนแกอยู่ไหน
เขา เออแกมันมีให้วาร์ปกลับบ้านปะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มีคออะ
เจ๊กันป้อม
มี
ทำยังไงอะ
เจ๊
แกกดแล้วมันก็จะให้เราโอ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
กันป้อมคืออะไร
เร็วเร็วเร็วกลับป้อมกลับ
เลนกลาง 3ตัว
บ้าน
อ้าแกช่วยด้วย
อ๋อแกคนเต็มเลยแกมีคนอยู่ที่ป้อมเราเต็มเลย
ใช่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 
ใช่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 
ฆ่ามัน
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเขาโดนน้องอีกแล้ว
โอ้ยเขาโดนอีนางฟ้านั่นอีกแล้ว
โอ้ยเขารำคาญอีนางฟ้าจังเลย
เดี๋ยวก็นางฟ้านะ
โอ้ยนะเขาจะโดนนางฟ้าฆ่าตายเขาจะโดนนางฟ้าฆ่าตายเขา
ไม่
<laughs>
เป็นนางฟ้าภาษาอะไรเนี่ยฆ่าคนอื่น
โอ้ my god
แกป้อมเราจะ
เป็น
ตามซานี้ไปตามซา
แตก
ทำไม
นี้ไป
แล้ว
พวกเรามากันหมดเลยอะ
ตามซานี้ไปตามซานี้ไป
แกไปไหนกัน
ตามไปตามไปตามไปเขา
ไปไหนอ่ะ
ตาม
ตามวัชราพงษ์ไป
วัชราพงษ์ไปไหนมีคนอยู่ตรงกล
ตาม
แกเห็นศพเขาป่ะมีนะ
าง ฮะ
แกเห็นศพเขาป่ะมีนะ
เห็น
แกเขาตายแล้วเขาจะตาย
แกรอเขาด้วย
ทำไมเขาตายง่ายจังเลยอะ
เขาจะเกิดในอีก5 4 3 2
เสียงอะไร
แกเขาตายง่ายเกินไปอะ
ไม่รู
เสียง
้
อ้าเขาโดน
เกิดอะ
แกเราไปทำลายป้อม
ยิง
แก
ข้างๆกันเถอะ
ป้อมล่างป้อมล่างไม่นะ
อ้าเขาจะตายแล้วเขาจะตายเขาโดนคนนี้ฆ่าอีกแล้ว
เอ้ยป้อมขวาขวาขวาคือล่างเหรอ
ป้อมล่างป้อมล่าง
คือป้อมล่างเหรอ
ว้าโอ้ย โอ้ my god
เขากำลังจะเกิดในอีก10 วิ9 วิ8 วิ
มีคนกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้
เขากำลังจะเกิดในอีก 20
เล่นเกมอยู่แป๊บนึง
เราเสียป้อมอีกแล้ว
เราเสียป้อมอีกแล้ว
เอ้ย
ตรงกลาง
แกป้อมกลางแกป้อมกลาง
เราต้องปกป้องป้อม
กลางเหรอกลางเหรอ
กลางกลางนี่นี่
ให้ได้
มา
ใช่กา
สู้
แล้ว
กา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 
นี่นี่สู้เขาเราไปป้อมล่างก่อนแป๊บนึง
อุ้ยแกเลือดป้อมจะหมดแล้วอะ
ป้อม <laughs> เลือดป้อม
ป้องกันไว้
เขาอยู่กับนินี่
เขามาเกิดแล้ว
และเหล่าคีปทั้งหลาย
ไหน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 แกตรงนี้
เอ้ยมาแล้ว
อันติ
ตรงนี้ตรงนี้
เขาตาย
เขาตายอีกแล้ว
ตายแล้ว
ทำยังไงถึงจะไม่ตาย
วัชราพงศ์
เขาตายไป 8 รอบแล้วเนาะ
ดูยังไงว่าตายไปกี่รอบ
ข้างบน
เขาก็ตายไป8 รอบเหมือนกัน
โอ้ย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 แกเขาตายอีก
แกหนีมากแกหนีมาก
อนาถ
แล้ว
จริงๆ
อันนั้นคืออะไรอะสีเหลืองๆอะ
ไม่รู้อะ
อ่ะ ไม่ยกซี่
โอ้แกมีคนมาอยู่ตรงนี้ 2 คน
แล้วไอ้ที่เป็นรูปกำปั้นคืออะไรอะ
แกยกซี่ไม่นะ
เธอนั่นคือกำปั้นเพชร
อุ้ยป้อมเราแตกแล้วทำไมเขา นานจังกว่าเขาจะเกิดมา
เหลือป้อมข้างๆแล้วก็ป้อมใหญ่อันนึง
มันเยอะขึ้นเรื่อยๆปะ
แกมันมาที่ป้อมใหญ่เราแล้ว
แต่ถ้ามันทำลายป้อมใหญ่ได้เราก็แพ้ดิ
ใช่ไง
แกมันอยู่หน้าป้อมใหญ่เราแกมันป้อมใหญ่เราจะ
แกรีบเกิดเร็วแกรีบเกิดเร็ว
ฆ่ามัน น้องโอ้ยเขาเพิ่งเกิดมาเขาจะตายอีกแล้วอะ
อ๋อเขาตายแล้ว
สู้เขาลูก
ถ้าไม่อยู่ตรงกลางมันจะเพิ่มเลือดใช่ไหม
เขาที่กำลังให้กำลังใจเพื่อนอยู่เลย
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
แถวนั้นจะเพิ่มเลือดให้
เพื่อนเพื่อนอย่าหลอกตัวเองนะ
เขามาแล้ว นายใครทำอะไรป้อมเรา
เราเขาจะปกป้องป้อมใหญ่ให้ ห้ามใครทำลายโอ้ยคนไม่ใช่คนคิด
อีตัวใหญ่ไป
คนใช้ธนูตัวคนใช้ธนูคือตัวอะไร
แกป้อมล่าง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 
ป้อมล่างเหรอ
ทำอะไรเนี่
การมั
ย
น
แกป้อมบนอ่ะ
ป้อมบนป้อมบนป้อมบน
โอ้ยวุ่นวาย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอ้ยแกแตกแล้ว
เออเราทำอย่างนี้ไม่ได้
โปรเทคป้อมใหญ่
ป้อมใหญ่ไหน
protect ป้อมใหญ่เรียก
ป้อมใหญ่นี่ไง
protect ป้อมใหญ่
นี่ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้
เออ เออ เออเฮ้นี่เขียวๆนี่คืออะไร
ไม่
ก็รอแช
นี่
นะแก
ทไม่รู้เหมือนกัน แกป้อมกลางป้อมบนอ้ายตายสิ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนป้อมกลางเหรอ
ป้อมกลางและป้อมบน
โอ้ยเขาจะตาย
เขาก็จะตาย
เขาตายแล้ว
สู้เขาลูก
<laughs>
โอ้เขาจะตายเขาต้องหนีไปเขาต้องหนีไปให้ไกลที่สุด
เขาตายไป 10รอบแล้วเขาไม่น่าเลือกตัวนี้มาเลย
ฉีดอันติฉีดอันติอ้า
โอ้โหเขาเกือบตายเขาเกือบตายเขาเกือบตาย
มันมาแล้วแก
ให้ตายเถอะ
ขอไปชุบเลือดก่อน
ป้อมล่าง
ป้อมล่างป้อมล่าง
เออเพิ่มเลือดไปก่อน
ตัวนางฟ้าคือตัวอะไรอยากได้จัง
คิซี่
ที
น้อ่งได้ฟรีไม่ใช่เหรอ
ปีเหรอเขาไม่รู้อ่ะ
อ้ายดากอน
ป้อมล่าง
หนีดีกว่า ทุกคนมาป้อมล่าง
น้ำมาน้ำหมด
อ๋อปวดคอ
ไหน
เขาปล่อยให้น้องจัดการดีกว่า
โอ๊ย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 
น้องเขาน่าจะเก่งกว่าเขา
ช
แก
เขาเกิดใหูม่แล้ว
ป้อมกลาง
โอ้ my god
โอ้ยเขาจะตายโอ้ยเขาตาย
เขาไม่รู้ว่าเขาต้องใช้ skill อะไรก่อนเขายัด ulti ไปเลยอ่ะ
กดไปมั่วๆเลยแก
แกมันอยู่ป้อมล่างมันอยู่ป้อม
เราจะอันติเลย
อันติคืออะไรอ่ะ
ล่างแกป้อมล่างจะแตก
อัน
เขาไม่รู้
แล้ว
บนสุด
เขาเรียก ulti แกบอกว่ามันอยู่ข้างบนอ่ะ
อันบนสุด
ป้อมล่างจะแตกแล้วแตก
อ๋อเหรอมันเรียกว่าอันติเหรอโอเคเขาจะตายแล้ว
เอ้ยเหลือเลือดป้อมล่างอยู่กับจุงนุง
ป้อมล่างป้อมล่างไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เขายังไม่ได้ไปตีป้อมเลย
แกป้อมบนป้อมบนป้อมบน
ป้อม
ป้อมบน
ป้อมบนมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
บนเหรอป้อมบนเหรอ
นี่ชีฟนี่ชีฟ
แกป้อมบ
บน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 
นป้อมใหญ่
อย่าชีฟตีป้อมเรา อ้านี่
ป้อมล่างก็มีเหมือนกัน
ป้อมเราจะ ตายโอ้ยป้อมบนป้อมบน
แกป้อมบน
เขาจะเกิดแล้วโอ้ยรู้สึกดีใจเหลือเกิน
เอ๊
เขาซื้อของมั่วซั่วมากเลยแกเขาไม่มีตังค์
ถ้าเขาใช้อันติจัดการคีปนี่จะเป็นยังไงอ่ะ
เขามาแล
ก็จะเป็นแบบตอน้นั้นเหรอ
ว
มันจะเปลืองใช่ไหมโอ้ยตรงกลางตรงกลาง
ภาษาอะไร
อ๋อเขาตายอีกแล้ว
โอ้ยอันติแล้ว
เนี่ย
ตายไป11รอบแล้ว
นี่แน่นี่แน่
อันติเหรอ
เยี่ยม
นี่แน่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 นี่
อุ้ยเขาฆ่า
เยี่ยม
แน่
ไปได้เขาฆ่าหรือเขาลัด
แกฆ่าถูกแล้ว
ลาดอีกแล้ว
โอ้ย เราตายแน่เลย
เขาฆ่าได้ยังไงอ่ะ
มังกรเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อุ้ยฝั่งบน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 เลนบน
ก่อน เป็นบัฟ
ป้อมบน
แกมา
เรียกว่าอะไรกันแน่
บัฟคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยตรงกลาง
มันคืออะไรอ่ะ
ก็ช่วยเสริมพลังอะไรอย่างนี้แหละมั้ง
เอ้ยแกตรงกลางเต็มเลยตรงกลางเต็มเลยตรงกลางเต็มเลยตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
ไหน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 
ฉันตาย
มันมากันเต็มไปหมด
ไหนไหน เอ้ยมีแค่คลิปเองน่ะโอ้ยแพ้ตาย
แอะ คุณจานี้สู้เขาลูก คุณจานี้สู้เขา
โอ้เขา
แกมันมาตีป้อมเราแล้ว
คุณจานี้สู้เขา นี่นี่ป้อมนี่นี่ป้อม
นี่นี่ป้อม
เยี่ยม
อ้าวนี่แกตายกันอยู่แล้วเนี่ย
นี่นี่ข้างบนข้างบนนี่นี่ข้างบน
เอ้ยล่าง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 เอ้ยข้างบนด้วยข้างบนด้วย
เอ้ยป้อมนี้เราตายเราเหลือป้อมเดียวแล้วแก
ข้างบนตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
มันมาแล้วนี่นี่นี่
ต้องปิดเนี่ยเราเหลือแค่ป้อมใหญ่ป้อมเดียวแล้วนี่
ใช่
ใช่
นี่นี่บนนี่นี่บนระวัง
แล้วแกดูอีกฝั่งหนึ่ง
อีตัวใหญ่
คนไหน
นี่เราจะ
ตีแรง ข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้าย
ไหน
ข้างซ้าย
เขากำลังตีคีปอยู่สักครู่
ล่างเลย
อ๋อโอเค
อ๋อให้มันลุม
ระวังนี่นี่ระวัง
เอ๊ะหมายถึงคีปมันรู้
เขาเกิด
ฉันท้อแท้จัง
จะเก็บก็ได้นะ
แล้ว
เลยทำไมมันเล่นยากขนาดนี้
ใช่มันเล่นยาก
แล้วทำไมคนถึงชอบเล่นกันนะไปล่าง
มีนาไม่ช่วยเขาตีคีปอีก
เอ้ยไป กลาง
โอ้โหไอ้ตายตัวบัลล่มเลย
อุ้ยกลางเยอะมาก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 
ตัวบัลล่มเลย
ไอ้ ดาวฟ้าเหรอเนี่ย
โอ้ เจ๊เขาเพิ่งเกิดมาได้ไม่ถึง1 นาทีเขาตายอีกแล้วอ่ะ
เขาก็ตายเหมือน
เขา
ทำไมมัน
กัน
ก็จะตายอีกแล้ว
แรงจังเลยอ่ะ
เออ ไม่ยกตี
แกดูดิแกดูสกอร์ดิ 26-48
คุณชายนี้สู้เขา
เขาว่าเขาต้องไปอ่านข้อมูลตัวละครแล้วล่ะ
เออ ไปจริง
แกคีปเต็มไปหมด
คลิปเต็มไปหมดเลยเพื่อน
ตอนนี้สู้
แกไอ้
สู้
เขาลูก
นางฟ้ามันมาอีกแล้ว
โอ้ยเขารำคาญอีนางฟ้า
นางฟ้าแรง
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้การเล่น ROV ครั้งแรกของพวกเรา ค่ะ ก
ความท็รงจำครั้งแรก
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าอยากให้พวกเราเล่น ROV อีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ
<laughs>
ต้องไม่มีคนคอมเมนต์แน่ๆเลย
ต้องมีแหละ
เฮ้ยเรามีคนคอมเมนต์อยู่นะมีคนที่ชื่อว่าบันทิตาแล้วก็พิมมี่อ่ะมาคอมเมนต์
อีกคนก่อนก็มี ใครก็ไม่รู้
ต้องขอบคุณทั้งสองคนนั้นมากๆจริงๆนะคะคือเราซาบซึ้งมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคอมเมนต์เกือบทุกคลิปเลยขอบคุณจริงๆนะคะ
ๆเขาเชื่อว่า เราเชื่อว่าสองคนนั้นต้องสวยมากแน่ๆโดยเฉพาะคนที่ชื่อบันทิตา
แค่คอมเมนต์ของสองคนก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้
โอเค
ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆมีคนนึงมาคอมเมนต์นะที่ชื่อว่าสมองเหมือนปลาทองอะไรสักอย่าง
แล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ